คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรทำตาม
เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับนะอยู่กับ Fortune Tiger นะวันนี้เรามาเล่นกับเกม Fortune Tiger สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับไซย่าพาบวกนะวันนี้เราเล่นจัดหนักกันเลยครับผมนะกับทุน สี่พันห้าร้อย นะผมนะว่าเดี๋ยวดูกันหน่อยแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ว่าเราจะแตกกันหรือเปล่านะมันห่างหายกันไปนานนะหลังจากที่สัปดาห์นึงผมไปพักผ่อนนะท่านผู้ชมครับนะด้วยความที่เหนื่อยเป็นไข้นะครับผมนะก็เลยไม่ได้มาทำคลิปยังไงกราบอภัยกันด้วยวันนี้เรากลับกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาล่ะครับดูกันหน่อยแล้วกันว่าไซย่าเราวันนี้แตกหรือไม่แตกเออไปครับเบ็ดสามสิบมาผมกดเองดีกว่าวะดูจากสภาพแล้วเฮ้ยส้มเกือบได้คูณสิบห้าร้อยกว่าบาทไม่ดิหกร้อยนะเมื่อกี้ถ้าได้นะ
Yeah.
แย่ห้าสิบสี่บาทอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมไปครับยาวไปเฮ้ยรางวัลก้อนโตมาก่อนเลยหกร้อยสามสิบหกบาทครับท่านผู้ชมขึ้นมาก่อนแล้วขึ้นมาก่อนแล้วแป๊บๆเดี๋ยวก็มาเกมเนี้ยใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมเอ่ยจะโดดหรือเปล่าเดี๋ยวดูนะสำหรับทุน สี่พันห้าร้อย วันนี้เราจะบวกกันหรือเปล่าครับท่านผู้ชมนะโดดแล้วเรียบร้อยเป็นส้มมาแทนท่านผู้ชมมาแล้วขอส้มช็อตเดียวช็อตสุดท้ายวะวันนี้ขอส้มครับนะส้มมาหน่อยเออแบบนี้ดิเก้าร้อยบาทบวกกันไปสวยขึ้น ห้าพัน หรือเปล่าอุ้ยไม่ครับนะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ทุนเท่าเดิมครับท่านผู้ชม
Nice.
เบ็ดไปที่ห้าสิบบาทแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะเราก็ไม่ต้องห่วงหรอกครับนะวันนี้บวกแน่นอนสองร้อยห้าสิบนอนอไปไปครับ
Nice.
เฮ้ยโอ้โหก้อนโตไปที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับมาแล้วว่ะท่านผู้ชมกำไร สองพัน กว่าแล้วขอช็อตนี้ช็อตหนึ่งครับช็อตนี้ช็อตเดียวนะครับนี่ขอบวกอีกรอบนึงอีกสองแถวเท่านั้นไม่มาไม่มาไม่เป็นไรครับผมนะถือว่าเราได้กำไรกันไปแล้ว
Yeah.
สวยโอ้โหก้อนทองก้อนทองเก้าสิบบาทครับไป นั่นแหละครับผม ยาวไป หกพันนี้ เราจะเสียหกพันจริงๆเหรอวะท่านผู้ชมนะ
Nice.
สองร้อยสี่สิบว่ะ วายมาสวยๆ
Yeah.
ขออีกดอกไป เฮ้ยส้มกัดตรงกลางตัวเดียว นะท่านผู้ชมครับนะ โดดโดดอีกรอบไหมโดดตัวแพงอีกรอบได้ไหมนะเสือโดดของเรานะครับท่านผู้ชมนะวันนี้มาแน่นอน โดนไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อย่าเพิ่งหมดนะ อย่าเพิ่งหมดนะอย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดโดดไปก่อนสองร้อยห้าสิบครับอีกร้อยหนึ่งก็ตามมา เอ้ยแปดสิบบาท ไปครับพ่อแม่พี่น้อง โดดไหม ไม่โดดวะ มันไม่โดดอีกแล้ววะ ขอโดดตัวแพงสักรอบเลยปะนะ ขอเป็นประทัดไม่ก็เหรียญก็ได้นะท่านผู้ชมครับนะ ยังยังเขายังไม่ให้ เขายังไม่ให้ครับผมไปกันต่อ เฮ้ย เหลือ สี่พันห้าร้อย เรียบร้อยเท่าทุนเหมือนเดิมอีกแล้ว อุตส่าห์ไต่ขึ้นไป หกพันเจ็ดร้อย
Yeah.
เฮ้ยเสือโดด เสือโดดมันจะสู้ได้ไงวะท่านผู้ชมครับเจ็ดร้อยไปเลยดีกว่าไปสี่สิบรอบสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับเสือโดดมาแน่นอน ร้อยหนึ่ง ยังไงล่ะ ลุ้นนะลุ้นกูตอนนี้กูลุ้นแล้วเหลือสามสิบหมุนสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ เอาได้หรือเปล่า เอาได้หรือเปล่า เบ็ดร้อยมา เบ็ดร้อยมา อย่าทำให้ผิดหวังสองร้อยบาทว่ะ สองร้อยบาทว่ะ หนึ่งพันห้าสิบสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ
Nice.
จะมีโดดไหม มีโดดหรือเปล่าร้อยหกสิบบาทเอง รางวัลก้อนโตเราไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชม เจ็ดร้อยสุดท้ายครับสงสัยจะว่าวว่าไม้เนี้ย ร้อยหกสิบบาทห้าไม้สุดท้ายครับ ห้าไม้สุดท้ายจริงๆ เฮ้ย โอ้โหสี่ร้อยยี่สิบ ยังมีต่อให้ ยังมีต่อให้แล้วร้อยหกสิบบาทมาอีกรอบหนึ่ง สองร้อยมา อืม ท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเรียบร้อยครับนะ ไปอย่างไวเลยครับท่านผู้ชม และไม่ต้องสืบครับนะสำหรับเสือโดดเรา ไปอีกแล้วครับสำหรับเสือโดด เจอกันครับ สี่พันห้าร้อย เสียกันอีกแล้วยังไงฝากกันแล้วกันนะเดี๋ยวไปเจอกันเกมหน้าดีกว่าท่านผู้ชมครับนะเกมนี้ลาเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับ